โอ้ถ่ายใน YouTube ก็ได้เหรอ
ป้าเพนกำลังดู
โอ้ ป้าไม่รู้ ได้หลานน้อย โอ้ สวัสดีจ้า เล่น YouTube ใหม่เนาะเล่นโทรศัพท์กับบ่ฮู้ว่าถ่ายอัน มันถ่ายใน YouTube ได้นำ <laughs> เอา ให้หลานน้อยสอนให้เด้อนี่เด้อหลานบอมแบม บ้านก็ติดติดกันเนาะ คนผ่านไปผ่านมา <laughs> อ่ะแบบมานั่งนี่สิ มาเด้อค่ะกินเงาะ
อืม นั่งทำไม
นั่งนั่งก็ได้ กินเงาะเด้อค่ะเนี่ย แถวกันทะลักอ่ะเออ แถวกันทะลักกับสิมี สวนเงาะสวนโรงเรียนสวน
สวัสดี
เอ้ยสวนเงาะ <laughs> เงาะโรงเรียนเนาะ แล้วก็สวนทุเรียน มีไร่ยางพารา ปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ แถวนี้ เงาะสดๆจากต้นเด้อจ้ะเนี่ย เพิ่นเอามาขาย เงาะสดๆเลย มาเด้อกินเงาะเด้อ อืม อืมหวานหวาน
หวานไหม
หวานสุดยอดเลย อืม
เดี๋ยวน้ำติดมือลืมปิดน้ำ
อืม หวานค่ะ อืม เงาะขายถูกๆนะคะเนี่ย สามโลร้อย อืม อืม เป็นแบบที่ชอบมาก
อันนี้ปักเสื้อหน่อย
ปักชื่ออะไรลูก
ชุดนักเรียนสีเขียวจ้ะ
ปักชื่อเหรอ เดี๋ยวเอามานี่ก่อนป้าดูให้
ทำไมเองไม่เอาขา นี่ปักเสื้อตัวนี้จ้ะสีเขียว
ปักปักชื่อหรือเย็บติด
ปักเสื้อ
ปัก
ปัก
นี่นี่ดูตามนี้เลยจ้ะ
ชื่อ
อืม
ชื่อของตัวนี้ จะมีชื่อหนู
ป้าไม่มีจักรปัก ไม่มีจักรปัก หนูต้องไปปักที่อำเภอนะลูก
ค่ะ
อืม ถ้าถ้าถ้าเย็บติดน่ะ มีอยู่
เดี๋ยวไปถามยายก่อนว่าเย็บ
อืม อืม ไม่คือ ปักชื่อมาแล้วคือมาให้ป้าเย็บติดน่ะได้
ยังไงนะ
<laughs>
ไปไปกลับก่อนค่อยมาถ่าย
<laughs> ป้าไม่มี ป้าไม่มีอันนั้น จัก จักปัก มีแต่ตักเย็บเฉยๆจ้า เออ ไปบอกยายเด้อ กินไหมกินสิ
มันเย็น กินเย็นไม่เป็น
อร่อยนะ
กินนม
อืม มามันงานกินมังเงาะ แซ่บหลาย จักเป็นหยังบอกมือนี้นะ อืม วางเอาเจเจเข้าด้วย
จะไปวางตรงนั้น
เจเจสวัสดีหน่อย สวัสดีจ้าสวัสดีครับก่อน
ไปดูให้แม่ไปดู
สวัสดีครับ มากินเงาะกับป้าเพนนะ กินเงาะกับป้าเพนเด้อแม่
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะมันคือเปรี้ยว
บ้านหนึ่ง บ้านบอกบอก
ฮะ
บ้าน
แม่เหรอแม่ไปซื้อนม เดี๋ยวมา แม่ไปซื้อนม
เอ้
ไม่
ไม่ แม่ไม้ก็ไปซื้อนมเดี๋ยวมา อร่อยไหม อืม
นมหมดแล้วก็ไม่เห็น
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไปไหนไปไหน
น้องพูด
หาพี่เมย์เหรอ หา หาแม่เมย์เหรอ ไปแล้ว
ไปไปเล่นดินปะ
หลานข้างบ้านนั่นนั่น นี่อยู่ข้างบ้าน สาวแบมสาวแบมสาวแบมเจ้าเก่า
เออ <laughs>
เอ้าเอ้า
อะไรไป ไม่เห็นเงาะ
ไม่เห็นเงาะแล้ว เงาะโอ้